เราให้สบายนะ ไม่ต้องเป็นทุกข์เป็นโศกอะไรแล้วนะ ทางนี้ทุกอย่างโอเคนะจะจัดการให้เรียบร้อยนะ ดอกไม้ไม่มีธูปเทียนไม่ต้องนะ <laughs> อ่า ไปนะ จะพาไปไหนอ่ะ
ไปเปิด
ฮะ <laughs> ตายแล้วเธอผู้ชายพาแวนหมวกกันน็อกอยู่ไหน เอาหมวกกันน็อกมาให้เมียด้วยนะ
ไม่มี
เอ้ยตายแล้วได้ซ้อนท้ายกอดเอวผู้อ่ะเธอ
มามามา
<laughs> ตายแล้วชายพาแวนอ่ะฉันเป็นสกอยอ่ะโอ้ยเดี๋ยวตี <laughs> อีบอดกูยังไม่ไปกับมึงนะ
มาเร็วๆ
เอา
โอ้ย ยางแบน
โอ้ยแรงมาก กอดเอวได้ไหม
อย่าจะกระจะกระจี้
มันปิดไม่ได้ทำไมไม่นอนล่ะนอนสิ
โอ้
โอเคไปนะไปจันนะ
พอใจยัง
ให้นอนกระเป๋าค่ะที่รัก
นี่ไงก็นอนนั่น
เออน่ารักมากเลยอ่ะทุกคน เออพับกางเกงในให้แฟนด้วยนะวันเนี้ย
เอาอะไรอีกหมดยัง
หมดแล้วหมดใจแล้วเหรอทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ ทำไมถึงพูดอย่างนี้ เราเพิ่งถ่ายรูปได้คู่ด้วยกันมานะ
ไปแล้วเจ๊
เฮ้ย